สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับ ผมอาจารย์ออสตากศิลานะครับ ก็มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับทางช่อง เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหราฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปของผมทุกๆคลิปนะครับและอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยนะครับสำหรับของคลิปของวันนี้นะครับเป็นของวันศุกร์ที่ 25 เดือน 6 นะครับ 2564 ของฮานอยนะครับ ก็มาชมดาวเด่นของวัน ศุกร์นี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็จากหลักวิชาของผมนะครับที่ผมจะมาเจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมนะครับของฮานอยของวันศุกร์นี้ มีเลขอะไรกันนะครับ มาชมดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์6เป็นดวงแรกครับที่ผมจะมาให้นะครับ วันนั้นครับเขาได้ตำแหน่งเป็น ราชาโชคครับและยังเป็นวรโคระวางนะครับ หนึ่งดวงนะครับ มาชมดาวเด่นดวงที่2ดาวพุธนะครับพุธ4ครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเป็น เขาได้เป็นตำแหน่งเป็นระหว่างปู่เอกครับ มาชมดาวเด่นดวงต่อไปดวงที่3นะครับดาว พระราหู8วันนั้นได้ตำแหน่งเป็น นิจและยังเป็นวรโคตระวางครับ ชมดาวเด่นดวงที่4ดาวอังคารนะครับ อังคาร3ครับ มาตรฐานดาววันนั้นเป็นนิจ และเป็น ระวางบริสุทธิ์ครับ มาชมดาวเด่นดวงที่4ดวงที่5ครับ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นเกษตรครับ และดวงสุดท้าย ดาวอาทิตย์1ครับ มาตรฐานดาววันนั้นก็เป็นราชาโชคครบแล้วนะครับเลขเด่นของผมทั้ง6ดวง สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ นำตัวเลขไปใช้นะครับส่วนที่ผมจับที่ชอบนะครับผมชอบดาวศุกร์ ก็64 68 63 67 61มาชมดาวเด่นที่ถูกชอบอีกดวงหนึ่งนะครับดาวพุธนะครับ48 43 47 41และอีกดวงที่ผม ดูไว้นะครับ ดาว8นะครับดาวราหู83 87 81 ก็ ส่วนที่เหลือท่านก็สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับส่วนที่ผมชอบมี3ดวงที่ผมนำ ไปให้จับนะครับ หรือว่าเลขของท่านมีอยู่ในใจที่จะไม่ตรงกับในของผมที่ให้ไว้ ท่านจะเอาเลขเด่นของผม ตัวเด่นของผมไปจับ กับเลขของท่านได้นะครับ ก็ เผื่อท่านจะโชคดีเฮงๆนะครับ สำหรับดาวเด่นของวันศุกร์นี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัววิ่งรูดผมชอบนะครับ ชอบศุกร์ดาวพุธ ดาว ศุกร์นะครับ6นะครับเป็นตัวรูด อีกตัวหนึ่งที่ผม ดูไว้นะครับ ดาวราหูนะครับ68นะครับวิ่งรูด68 68นะครับของวันศุกร์นี้นะครับก็ครบแล้วนะครับสูตร ที่ผมให้ไว้นะครับก็สามารถนำไปใช้กันได้ครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ ส่วนท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางการวางตัวเลขของผมนะครับ ท่านก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีได้นะครับก็แอดไลน์มาที่โหราพารวย88นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้นะครับท่านก็กด บอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มอาจารย์ออสตักกศิลาครับ ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เจอกับผมได้ทุกๆวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ